คลิปนี้ผมขอย้อนเวลากลับไปช่วงที่มีคลิปหลุดของประธานปออชเข้าพบประธานรัฐสภาถึงที่บ้านพักซึ่งเป็นประเด็นร้อนในตอนนั้นสิ่งที่ผมไม่เข้าใจและแปลกใจก็คือแทนที่สื่อต่างๆจะให้ความสนใจกับประเด็นสำคัญของคลิปคือการที่ประธานปออชมีพฤติกรรมวิ่งเต้นเข้าขอความช่วยเหลือจากประธานรัฐสภากลับไปให้ความสำคัญว่าใครเป็นผู้ที่ถ่ายคลิปจรรยาบรรณและหน้าที่ของสื่อที่ดี ควรนำเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติผมขอถามหน่อยเถอะครับว่าถ้ารู้ว่าใครถ่ายคลิปมันจะเป็นประโยชน์กับสังคมยังไง วันนี้ผมขอให้ความรู้สื่อต่างๆเหล่านั้นและประชาชนบางส่วน ที่หลงทางหลงประเด็นสำคัญของคลิปดังกล่าวเกี่ยวกับเรื่อง International Whistleblower Standards หรือแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องผู้แจ้งเบาะแสที่เป็นมาตรฐานในระดับสากลครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่า Whistleblower หรือผู้แจ้งเบาะแสคือใคร ผู้แจ้งเบาะแสคือผู้ที่เปิดเผยข้อมูลลับเกี่ยวกับบุคคลหรือองค์กรโดยไม่ได้รับอนุญาตเกี่ยวกับการกระทำความผิดหรือพฤติกรรมมิชอบที่มีผลต่อสังคมและประเทศชาติเช่นการเปิดเผยการบริหารจัดการที่ผิดพลาด การทุจริต การฉ้อโกง หรือการทุจริตของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชน เกือบทุกประเทศทั่วโลกต่างก็มีกฎหมายหรือมาตรการเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสที่แตกต่างกันออกไป แต่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันหมดก็คือการเก็บข้อมูลผู้แจ้งเบาะแสไว้เป็นความลับและไม่เปิดเผยตัวตนเพื่อไม่ให้เผชิญกับภัยคุกคามและเพื่อความปลอดภัยของผู้แจ้งเบาะแสซึ่งในกรณีนี้ บิ๊กโจ๊กคือผู้แจ้งเบาะแสของการกระทำที่ชอบหรือไม่ของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งก็คือประธานรัฐสภาและนายสุชาติซึ่งในตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการปออช เนื้อหาในคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคม เพราะเป็นการเปิดเผยให้ประชาชนได้รับรู้การเข้าพบประธานรัฐสภาของนายสุชาติซึ่งเป็นพฤติการวิ่งเต้นขอความช่วยเหลือซึ่งตรงกับข้อกล่าวหาในคำร้องของบิ๊กโจ๊กอย่างปฏิเสธไม่ได้จุดประสงค์ที่คลิปถูกเผยแพร่ก็เพื่อกดดันให้ประธานรัฐสภาพิจารณานำคำร้องของบิ๊กโจ๊กมาพิจารณาใหม่อีกครั้งหลังจากที่ถูกปัดตกและหวังว่าคราวนี้ประธานรัฐสภาจะเลือกกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและตามที่กฎหมายกำหนด
ที่ผ่านพ้นไป
ในตอนนั้นดูเหมือนว่าสื่อต่างๆจะขาดความเป็นมืออาชีพหรืออย่างไร จึงได้ตกเป็นเหยื่อของการพลิกเกมของท่านประธานรัฐสภา ที่เบี่ยงเบนความสนใจเพื่อกลบเกลื่อนประเด็นสำคัญ แล้วทำให้สื่อหันไปให้ความสำคัญกับผู้ที่แอบถ่ายคลิปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งทั้งชาวเน็ตและสื่อต่างๆในตอนนั้นต่างก็พยายามสืบหาว่าใคร จนในที่สุดก็พบว่าบิ๊กโจ๊กเป็นอีกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย สื่อแทบจะทุกสำนักจึงพุ่งคำถามไปที่บิ๊กโจ๊ก ส่งผลให้บิ๊กโจ๊กต้องโกหกว่าตนไม่ได้อยู่ตรงนั้น ถามว่าทำไมบิ๊กโจ๊กต้องโกหก ก็อย่างที่ผมได้แสดงให้เห็นเป็นความรู้ข้างต้นแล้วครับว่ากติกานานาชาติว่าด้วยเรื่องผู้แจ้งเบาะแสที่ระบุว่าข้อมูลตัวตนของผู้แจ้งเบาะแสต้องเก็บไว้เป็นความลับและไม่ควรเปิดเผยนั่นเองครับ
อยากก็ร้องตะโกนออกไป
แต่ดูเหมือนสื่อต่างๆในตอนนั้น จะแยกแยะไม่เป็นว่านี่คือการแจ้งเบาะแสของการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ เลยไม่รู้ว่าบิ๊กโจ๊กคือผู้แจ้งเบาะแส และที่แย่ไปกว่านั้น ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการปกปิดและป้องกันตัวตนของผู้แจ้งเบาะแสเลยแม้แต่นิด จึงหลงกลพาประชาชนหลงทางไปด้วย เพราะมัวแต่พุ่งคำถามไปที่บิ๊กโจ๊ก จนทำให้บิ๊กโจ๊กต้องกลายเป็นจำเลยสังคมเพราะโกหกว่าตนไม่ได้อยู่ด้วยในวันนั้น บอกตามตรงนะครับว่าผมสลดใจจริงๆครับ ที่สื่อไทยไม่รู้จักจับประเด็นสำคัญของคลิปที่ถูกเผยแพร่ แทนที่จะไปจี้ถามท่านประธานรัฐสภาว่าเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุยอะไรกับนายสุชาติ และมันมีผลโยงใยต่อเนื่องกับการยุติกระบวนการสอบสวนนายสุชาติ ตามที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ส่งหนังสือถึงบิ๊กโจ๊กเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแจ้งว่าเรื่องที่ร้องเรียนนายสุชาตินั้นไม่มีเหตุอันควรสงสัยและขบวนการตรวจสอบเป็นอันว่ายุติ เรื่องพวกนี้สิครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติมากกว่า สังคมควรต้องรู้ครับว่าเพราะเหตุใดประธานรัฐสภาถึงไม่ดำเนินการตรวจสอบนายสุชาติอย่างจริงจัง เพื่อรวบรวมหลักฐานพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แล้วส่งต่อไปยังประธานศาลฎีกาตามที่กฎหมายกำหนด แต่กลับปัดตกทั้งทั้งที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตน การที่สื่อต่างๆหลงทางหลงกลการพลิกเกมของท่านประธานรัฐสภาได้อย่างง่ายดายนั้น ส่งผลให้ทุกๆวันนี้ยังไม่มีข่าวว่ามีการดำเนินการใดๆ เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงจากประธานรัฐสภาและดูเหมือนว่าเรื่องก็จะเงียบไปในที่สุดครับ ส่วนประเด็นที่บิ๊กโจ๊กต้องโกหกว่าทำไมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ตอนนี้คงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าตนเป็นผู้แจ้งเบาะแส ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติตามมาตรฐานสากลนั่นเองครับ
ให้เธอปรากฏกายในฝัน